นะครับ BTC ในวันนี้นะครับก็ขึ้นมาอย่างรุนแรงครับก็ตามคาดนะอย่างที่ผมบอกในกลุ่มนะครับแต่ว่าผมบอกต้านไปที่ประมาณนี้ครับต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะแล้วก็ สองหมื่นห้าร้อย แล้วก็อีกโซนที่อาจจะมีการเท ลงมาค่อนข้างเยอะก็จะคือตรงนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับเนาะอาจจะมีการเทขายอาจจะมีการย่อตัวลงนะครับตรงนี้อ่าตรงนี้ก็ผมก็บอกไว้ในกลุ่มนะครับอ่าก็ถ้าเกิดขึ้นไป สองหมื่นหนึ่งพัน จะอยู่ตรงไหนครับจะอยู่โซนนี้พอดีนะ มันจะโดนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับเนาะก็อาจจะมีการพักฐานย่อตัวแต่ถ้าเกิดโดนตรงที่ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วมันไม่หลุดโซน สองหมื่น อ่าอาจจะมีการย่อตัวลงแต่ถ้าไม่หลุดโซน สองหมื่น เนี่ย โอเคอาจจะ sideway แล้วก็พักฐานแล้วก็อาจจะทะลุก็ได้นะก็ประมาณนี้นะครับนะในโซนนี้จะเป็นโซน สองหมื่นหนึ่งพัน พอดี ถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับแต่หากมันขึ้นไปยืนได้เนี่ยเออ โซน สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยมันขึ้นไปยืนได้นะก็โอเคแล้วก็ sideway ออกไปก็อาจจะพักฐานแค่ตรงนั้นแล้วก็อาจจะไปต่อนะครับในส่วนของ BTC อ่า เพราะว่าตอนนี้แต่แนวโน้มน่าจะย่อตัวสูงนะครับโซน สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยถึง สองหมื่นแปดร้อย เนี่ยเพราะว่ามันจะไปชนกับ แนวต้านทาง frame day ด้วยนะ อ่าแล้วก็จะ ชนกับแนวต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อย ด้วยครับโซน สองหมื่นหนึ่งพัน กับ สองหมื่นแปดร้อย นะสองโซนนี้ก็คือชนแล้วน่าจะมีการย่อตัวลงสักเล็กน้อยนะครับนะแต่ถ้าเกิดยืนเหนือ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้นะโอเคแนวโน้มทะลุไปต่อนะครับเพราะว่ามันจะยืนเหนือ week ด้วยนะถ้าโซน สองหมื่นหนึ่งพัน เห็นไหมยืนเหนือ week แล้วก็ยืนเหนือแนวต้านตรงนี้ แนวต้านตรงนี้แล้วก็ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ด้วยนะครับในส่วนของ week นะถ้ามันปิด week ในวันจันทร์นะครับนะยืนเหนือ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้เนี่ยแนวโน้มที่มันจะไป test เส้นต่อไปนะ แนวต้านต่อไปตรงนี้นี่แล้วก็บวกกับ อี เอ็ม เอ โอ้ week หน้าโอกาสไปถึงเลยนะเนี่ย week หน้าโอกาสไปถึง สองหมื่นสี่พัน ได้เลยนะถ้าสมมติว่ายืน สองหมื่นหนึ่งพัน ได้นะแต่จะมีอีกนิดนึงก็แถว สองหมื่นสองพัน นะแล้วก็หลุดไปทะลุถึง สองหมื่นสี่พัน ได้นะอ่าตัวนี้ผมก็บอกไว้ในกลุ่มเช่นหลุดไปทะลุถึง สองหมื่นสี่พัน ได้นะอ่าตัวนี้ผมก็บอกไว้ในกลุ่มเช่นกันนะครับนะ นี่ตรงนี้นะ นี่มีโอกาสยาวเลยนะครับ BTC นะครับนะโอกาสไปถึง สองหมื่นสองพัน ได้นะครับนะก็ทะลุขึ้นมาแล้วนะโอเคนะ อ่ะสำหรับการจะเข้าจุดตอนนี้นะถ้าเกิดสั้นๆเล่นสั้นๆก็คือ short short เราจะไป short ตรง สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นการเล่นสั้นๆอาจจะย่อลงมา สองถึงสามร้อย จุดเราจะต้องขายนะครับเพราะว่ามันเป็นขาขึ้นไปสวนเทรนมันจะเสี่ยงอันตรายสักหน่อยแต่ว่าการเข้าก็คือ อาจจะหาแท่งกลับตัวด้วยนะแล้วก็เข้าที่แนวต้านตรงนี้นะ ยังไงก็ต้องย่อครับเพราะว่ายังไงก็ต้องมีคนมารอเทขายแถวนี้นะสองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะ อ่าเพราะว่าอาจจะเป็นการเล่นรอบเพราะว่าคนที่เก็บแถวเนี่ยคนที่เล่นสั้นเนี่ยโซนเก็บของตรงเนี้ยที่ผมบอกให้เก็บตั้งนานแล้วแถวหมื่นหกแปดร้อยอ่าหมื่นหกห้าร้อยหมื่นหกแปดร้อยนะเขาอาจจะแบ่งทำกำไรกันเนาะ ก็ อาจจะมีการย่อตัวลงนะครับแล้วก็ประมาณนี้อ่าใครอยากเข้ากลุ่มก็หน้าโปรไฟล์แล้วก็ใครอยากสนใจใช้ลองเทรดแอป Bybit ก็สามารถใช้ได้นะครับที่ หน้าโปรไฟล์มันแล้วก็เข้าไปมีขั้นตอนการสมัครปักหมุดไว้แล้วขั้นตอนการสมัครปักหมุดปักหมุดไว้แล้วแล้วก็จะได้รับฟรี สามสิบ ยู เอส นะแล้วก็มี Airdrop ให้ทำได้รับฟรี ยี่สิบห้า ยู เอส นะก็ฝากไปด้วยนะครับเนาะฟรีๆนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ